ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสประกอบด้วยนายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ข้าราชการครูจำนวนสองราย ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวนสิบเก้าราย ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวนสี่ราย บรรณารักษ์จำนวนสองราย เจ้าพนักงานห้องสมุดจำนวนหนึ่งราย พนักงานบริการจำนวนสองราย ทุกเช้าวันจันทร์ตลอดเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงร้องเพลงชาติไทยสวดมนต์ไหว้พระกล่าวอุดมการณ์รักชาติพร้อมทั้งมอบหมายภารกิจประจำสัปดาห์ณบริเวณหน้าเสาธงห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอวานรนิวาสศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสได้ดำเนินการจัดการการเรียนรู้การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในห้วงเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันและสร้างความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนส่งผลต่อการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนวันที่ สี่ เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายยุทธนาถาวรครูศูนย์การเรียนรู้ได้รับมอบหมายจากนายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวานรนิวาสคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอำเภอวานรนิวาสชั้นสอง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ กลุ่มสำนักงานสกรประจำจังหวัดกลุ่มสนมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการณโรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซสกลนคร วันที่ แปด เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสได้รับมอบหมายจากนายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านดอนมุยหมู่ที่ สี่ ตำบลนาคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณวัดโนนวิเวกศรีเมืองบ้านหลักเมืองหมู่สามตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณหอประชุมที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนำโดยนายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนวสเกตตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอวานรนิวาสโดยมีนายสุขสันติวิเวกนายอำเภอวานรนิวาสเป็นประธานในการประชุมครั้งที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสชั้นสอง อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดยนายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยณห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบแปด สิบเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอวานรนิวาสนำโดยนายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาณห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ สิบแปด ยี่สิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอาคมสุรัมภัยครูศูนย์การเรียนรู้สกรระดับอำเภอวานรนิวาสได้รับมอบหมายจากนายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมเป็นวิทยากรลูกเสือจิตอาสาพระราชทานณสกรระดับอำเภอบ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอวานรนิวาสนำโดยนายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียงให้มีความพร้อมในการเข้ารับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาจัดโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ณชลพฤกษ์รีสอร์ทจังหวัดนครนายกวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรครูสกระดับอำเภอวานรนิวาสได้รับมอบหมายจากนายประสัยมณีวันผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำเดือนสิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านนาจารตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากร ครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมต้อนรับและให้ข้อมูลแก่คณะกรรมการนิเทศติดตามจากสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครและลงพื้นที่เพื่อติดตามประเมินผลการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองภายใต้โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนไตรมาสที่ สาม และไตรมาสที่ สี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังข้อมูลเชิงลึกและร่วมกันพัฒนาการดำเนินงานด้านการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นณ สกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปราศัยมณีวรรณ ผอ.สกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยข้าราชการครูสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษาข้าราชการทุกประเภทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางประภาพัญชาแสนรองผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธานณหอประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสัยมณีวรรณผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษให้ความรู้เรื่องเกษตรธรรมชาติรวมถึงแนวทางในการดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จตามหลักการของเกษตรธรรมชาติโมณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสัยมณีวรรณผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และต้อนรับการนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสัยมณีวรรณผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือกจ้างเหมาเอกชนดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งบรรณารักษ์ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนครวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประกาศสิทธิ์จิตพีไลครูสรชสกระดับอำเภอวานรนิวาสได้รับมอบหมายจากนายประสัยมณีวรรณผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยมีนายชัยพัฒน์พันวัฒนสกุลรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานเปิดการประชุมโรงแรมปีออนสวีทบางพลัดกรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอวานรนิวาสนำโดยนายปราศัยมณีวรรณผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาณห้องประชุมสกรระดับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ขอบคุณที่รับชมท่านสามารถติดตามเราได้ที่ YouTube Channel ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส